พุทานุสติอิติิโสพระาวะละัมรมสรวิยาจะระาสปันโนสุกตูโลกาวิทุนอนุตตโิัาสาถิาเดมามนุตานังพุทโธพะาวตีสวาาโตภพระวตาดัมโมสันเทติโกะาวิโกเอปยโกโอปะนนิโก จตางฺเหยทิตตฺโถวิญฺญูยิน uh ิเตสพฺติปญฺโณภควโตสาวกสงฺโฆอุชุปติปญฺโณภควโตสาวกสงฺโฆยายยปฏิปนฺโนภควโตสาวกสงฺโฆสานิฏฐิปฏิปนฺโนภควโตสาวกสงฺโฆยาติจตาริวิภูสติยุภามิอฏฺฐภูริสบุคคลาเอตํภควโตสาวกสงฺโฆ อวะนายูปาวนายูทักกินาย و, ูาย و, าาย و, อันชวีการณนีย و. อนุตตะบงปุญญาเกีตังโลกัสอาติจินดาเมเีปิยังมังสังยะสังธาสังโกนังอปาสันติสิีหง hàng, ังมาตาปิตาวะโอลาหังปะโพตันจัตมหาราชาตวังมังคุสัตถุ โนทิปังกาเลเทวุสุโอเสติกินจิเทวุเยสโกปะชังทิ่ทัสสังทัสสมิงกินเนยะนัตตะปิยังกันตังสาบิปุโตภาวุตุเมสิติลาพงังชนะนายเยมณีจินาาจานาปิยังจะทนังสัพเพชนาพระโหชนะปิยงังมะมะ สัจกตว,วาพุทธะรัตนังโอสถังอุตตมังวรังิติตังตังเทว,วานุสสนังพุทธาชิพุชเตเชนีนะโสทินาณสันตุปัตถวาสพเพรุขขาวุปะสสมนตูเตสัจกตว,วาธรรมะ ธมะเตชีนะสุทินานะส,สันตุปัทวาตภีะยาวุปสัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆะรัตนังอุตถังอุตมังวะรังอนุอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชีนะสุทินาลัส,สันตุปัทวาตภี โลภาวุปัตตเมนตุเตยติปิโสภาควาอะระหังมาสัมพุทโธวิชาจจรณะตามปันโนสุขโตโลกาวิรูปอนุตตะโรปุริสธรรมสาระถิสัทธาเทวะมนุสานังพุทโธพระภาวะตีสวาทาโตุะภาวะตาธรรมโมติปิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก นเวจตปโววิญญูยิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติจันตะวิภูตาจุกาลานิอัตถะปูริตาโภคาลา เอสะภะคะวะตสาวะกะสังกูอาหูนายโยปางหูนายโยทักขินายโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกัสสัตตีกินดามณีปิยังมันตังยัสสังทาสังกูนางอุปัสสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะปูตัน ตมหาราชาตะวงมังโปนสถุงโนทีปังกะเรเทวสุปโพเทสิกินเจิเทวเยสะโกปัดชังทัศมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภระวันตุเมสิทธิลาพานชน,นะ,ยะ,ยะ,ะนะเยกมณีจินดาปิยังจัก นางสัพเพชนาพระหุชนาปิยังมะมะสัจกตวาพุทธรัตนังอุสถังอนุตตมังวะรังอีตังเทวมนุษยานางพุทธตีเชนะสุินาณสันตุปัตะวาสัพเพุกขาอุปาสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังอุสถังอนุตตะมังวะรัง อริลาะะมุปัสสนังธรรมเตเีชีนะสุทินานะสันตุปัตตะวาสพยียีบูปะมเมนตุเตปัตตะวาสังขังรัตนังอุตถังอุตมังวะรังอาหุเลยังปางหุเลยังสังคเตเีชีนะสุทินานะสันะนะสตุ ปัทวาสัพเิโรคาอุปาสเมนตุเติติปิโสภะคะวาอะัสมาสัาตาุตูวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทันอนุตโตปุริสธรรมะสาราธีสัทธาเทวามนุษสานังพุทโธภะคะวาติสุปฏิ สว่าทาตูพระกัตาธัมโมสันทิสตกุลใจลึกกูเอหิปัสสิกูอุปหน้าญิกูปัจจิตังเวทีตัปโววินยูหิตีสุบติปันโนพระกัตโตสาวกะสังโวอูชุปฏิปันโนพระกัตโตสาวกะสังโวญาญัตติปันโนพระกัตโตสาวกะสังโวสามีจิปติปันโนพระกัตโตสาวกะสังโว ยาติธานจตาริปุริตายุคานิอัตถปุริสาปุขลาอีสัพกัลวตุสาวกจักรพัวนาหูายูบานายูรักิีนายโยอัญชลีกัลนิโยอนุตตะดังอุญญาขีตังโลกาสัตติกินดามณีปิยังมันตังนัสสังถันังกูนางอุปปัตติสิ นาดีนางมาตาปิตาวะอุลาหังปะโพตันจะมหาราชาปะวังมังโปสถุโนทีปังกะเรเท,ทวสุโธเทสกินจิเทวเยสักเกปะชังัสมิงกิมีวาทตตาปิยงกันตังสาลิปตโตปะวันตุเมสิทิลาพังชนะยี มะีจินดาปิยังจะทะานางตับเพชนาพระหูชนะปิยางมะามะาสักกะตวาพุทธรัตนางโอระโอสังอุตมังวะรังอิตังเทวมนุษสานางพุทธิชีพุทธเตีชีนะโสตินา นัสันตุไปคะปะทวาสัพพิรูขารูปัตมินตุเตสักกัต,ากตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวะรังปาริลงรังปาสมานังธรรมะตีเชนะสุธินะนัสันตุปะทวาสัพพิภะภะยาวูปะะัตมนตุเตสักกัต,ากตวาสังฆรัตนัง โอสถังอตตังวะลังอามุเน,นยยงปางมุเน,นยยงสังกาเติเชนัสโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโาวุปัาสาเมนตุเตสาพุ